สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ อ้ำจะพาเพื่อนๆนะคะมาดูชมนะคะ ที่สถานที่อีกที่หนึ่งนะคะ ที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวพักผ่อนนะคะ ของชาวจังหวัดปทุมธานีนะคะ แล้วก็สามารถที่จะมาทำบุญนะคะ ทำบุญขอพรได้นะคะไหว้พระนะคะ แล้วก็มาทำบุญนะคะ เลี้ยงปลาได้นะคะปลาที่นี่ก็จะเยอะแยะมากมายนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆตามอ้ำมาดูเลยค่ะว่าปลาที่นี่นะคะ เยอะแยะมากมายแค่ไหนค่ะ ตามอ้ำมาดูเลยค่ะ ค่ะและนี่คือวัดหงส์ปทุมมาวาสนะคะ อีกหนึ่งสถานที่นะคะที่หลายๆคนหลาย ๆ ท่านนะคะ จะแวะมา เลี้ยงอาหารปลานะคะ เพื่อว่าเป็นการทำบุญอีกอย่างหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆตามอ้ำมาดูนะคะ ว่าปลาที่นี่นะคะ จะเยอะมากน้อยแค่ไหนนะคะ เพื่อนๆตามอ้ำมาเลยค่ะ ค่ะ และนี่คือทางเดินเข้านะคะ ที่เราจะเดินเข้าไปนะคะ ที่เราจะเข้าไป เลี้ยงปลาแล้วก็ไปทำบุญนะคะ นี่คือทางเข้านะคะ ก็จะมี คนเข้ามานะคะ มากมาย นะคะ เพื่อว่าจะมาทำบุญนะคะ เลี้ยงปลากันที่นี่นะคะ เนี่ยค่ะก็จะมีร้านค้านะคะ ก็จะมีร้านค้านะคะ ก็จะมีร้านค้านะคะ ขายนะคะ ร้านค้าขายน้ำนะคะ ขายลูกชิ้นนะคะ นี่คือทางที่เราจะ เดินไปนะคะ ทาง ริมแม่น้ำนะคะ ค่ะแล้วก็จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่สามารถมาไหว้พระนะคะกราบขอพรได้นะคะ นะคะมาร่วมทำบุญ นะคะมาขอพรไหว้พระได้นะคะ ค่ะและนี่เรามาถึง ด้านหน้านะคะคือวังปลาวัดหงส์ปทุมมาวาสนะคะ เดี๋ยวอ้ำจะพาไปดูด้านในนะคะว่า จะมีปลาเยอะแยะมากมายแค่ไหนนะคะ ค่ะและนี่คือจุดด้านในนะคะที่เราจะเดินลงไป ที่แพปลานะคะก็เป็นสถานที่ในการที่จะซื้อ อาหารปลานะคะเพื่อที่จะทำบุญนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะตรงนี้ก็ มีอาหารปลานะคะ ให้เราเลือกซื้อนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ก็คือมีทั้ง เป็นกระสอบแบบนี้นะคะ จะเลือกซื้อเป็นกระสอบเพื่อทำบุญก็ได้นะคะทำบุญวันเกิด ทำบุญ ให้กับตัวเองนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะส่วนด้านนี้ก็คือจะเป็นอาหารปลานะคะที่จะเป็นแบบถุงนะคะขนมปังก็มีนะคะ เนี่ยค่ะ อ้ำก็จะพาเพื่อนๆมาดูนะคะว่า สถานที่แพปลา มากมายแค่ไหนนะคะ ค่ะเพื่อนๆคะนี่ค่ะปลานะคะอีกมุมหนึ่งนะคะเยอะไหมเอ่ยเนี่ยค่ะ เพื่อนๆสามารถที่จะ มาทำบุญเลี้ยงปลาได้นะคะ อ้ำก็จะถ่ายให้ดูเนาะ เนี่ยค่ะ มาช่วงเช้าหรือว่าช่วงเย็นแบบนี้ก็ได้นะคะเพราะว่าตอนนี้อ้ำมาก็ประมาณ6 โมงกว่านะคะตอนเย็น ค่ะเพื่อนๆคะวัดหงส์ปทุมมาวาสนะคะก็จะติดแม่น้ำเนี่ยแหละค่ะ แม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะคะเนี่ยค่ะบรรยากาศร่มรื่นมากเลย นะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะมาทำบุญแล้วก็เลี้ยงปลาได้นะคะเนี่ยค่ะจะมี คนเข้ามานะคะทำบุญเลี้ยงปลากันเนี่ยค่ะ นะคะอ้ำก็จะแพนกล้องไปให้ดูนะคะ โอ้ นะคะ เยอะไหมคะเพื่อนๆ <laughs> เยอะมากเลย เนี่ยค่ะปลาเยอะแยะเลยนะคะ ติดกับ ริมแม่น้ำนะคะ อากาศก็จะร่มรื่นทีเดียวค่ะ นะคะ อ้ำแนะนำว่าให้มาช่วงเช้าหรือช่วงเย็นนะคะแดดก็จะไม่ร้อนนะคะ เนี่ยค่ะ ร่มรื่นมากเลยนะคะ ค่ะ ปลาเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆ อากาศก็กำลังเย็นสบายดีเลยค่ะ และด้านนู้นนะคะ ก็จะเป็นสะพานข้ามแม่น้ำนะคะปทุมธานี1ค่ะ อยู่ด้านหลังนะคะ ปลาแย่งกันใหญ่เลย เยอะมากมายค่ะ บรรยากาศโดยรอบๆนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ร่มรื่นนะคะ ก็อนุโมทนาสำหรับคนที่มาเลี้ยงอาหารปลาด้วยนะคะ เป็นการทำบุญอย่างหนึ่งนะคะ ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะเพื่อนๆ ปลาที่นี่เยอะแยะมากมายไหมคะ แล้วก่อนที่อ้ำจะจบคลิปนะคะ อ้ำขอให้ทุกท่านนะคะที่เข้ามาดูชมนะคะ สามารถที่จะคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์เป็นกำลังใจได้นะคะ แล้วขอให้ทุกท่านนะคะ มีความสุขนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ และคลิป สุดท้ายนี้นะคะ อ้ำขอกราบลาไปก่อนนะคะ แล้วก็คลิปหน้านะคะ มาเจอกันว่าอ้ำจะพาเพื่อนๆไปดูชมที่ไหนอีกนะคะ คลิปนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ มีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ